สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo เก้าเก้า นะครับวันนี้ก็วันที่ เก้า นะครับ เวลาประมาณ สี่ทุ่มกว่านะครับ ก็มาทำคลิป BTC นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีอัปเดตเหรียญนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เล็กน้อยเนาะแต่เดี๋ยวดู BTC กันก่อนนะครับ สำหรับ BTC เนาะนะครับ วันนี้ก็ ยังไม่ ไปไกลไหนจากการคาดการณ์นะยังวนเวียนอยู่ในฐานเดิมๆนะครับก็หลังจากที่โพสต์เตือนไป หนึ่งถึงสอง วันก่อนนะครับ ถ้ามันหลุดลงมามันจะไปตรงนู้นนะตรงนี้นะนะครับ แล้วก็ หลายคนอาจจะระวังตัวนะครับเนาะก็สามารถเอามาปรับใช้เพื่อระมัดระวังการเทรดนะครับ จะได้ อย่างน้อยเราก็ มีความเสี่ยงที่ ที่เรารับรู้แล้วอย่างเงี้ยนะครับนะก็บางครั้งก็ มาตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ก็ ผมก็จะมาโพสต์เตือนตลอดนะครับ ว่าจุดไหนมันหลุดแล้วมันจะไปไหนนะครับ ล่าสุดเนาะนะครับ หลังจากที่โพสต์ Facebook นะครับเพจนะครับ ว่าจะลงมาแถว สองหมื่นสองพันสามร้อย นะครับ เราก็ตามเป้านี้มาทั้งวันนะครับนะล่าสุดนะครับมันก็มาหยุดอยู่แถวแถวอ่าสอง สองหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่าเนาะประมาณ สี่ร้อย นะครับนะจุดเข้าของฟิวเจอร์นะครับ หลายคนก็บอกได้ของหนึ่งเป้านะครับ ตามที่แอดแนะนำไว้เนาะ นะครับ แล้วก็ ติดตามเป้า สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ สี่ร้อยสามสิบสี่ เนาะนะครับ ตั้งแต่เที่ยงวันละนะครับนะยันบ่ายสามเลยนะครับ สรุปว่าเป้านี้นะมันลงมาแล้วก็ มีเด้งกลับไปนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไม่ผ่านต้านนะก็เป็นการคาดการณ์ในช่วงช่วงระหว่างวันเนาะสิ่งหนึ่งเลยที่ผมมองเห็นก็คือมันเป็น อาร์ เอส ไอ หนึ่งชั่วโมงกับสี่ชั่วโมงเล่นกันเมื่อเช้านี้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะมันเป็นอ่า อ่าการซื้อขายแบบอ่ามันปกติของตลาดอยู่แล้วนะครับทำกำไรเนาะ short มันก็ได้โอกาสแหละเพราะว่าช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรแม้แต่ข่าวก็ยังไม่มีเนาะจะมีอีกทีหนึ่งก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับวันที่สิบสี่ใช่ไหมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงแท่งวีคหน้าด้วยนะครับ ก็ สรุปเหตุการณ์เมื่อเช้านะครับเมื่อสิบชั่วโมงก่อนเนาะสิบชั่วโมงก่อนก็ประมาณสิบโมงเช้าอะไรนะ เหตุการณ์นี้นะครับก็คือเหตุการณ์ล่าสุด อาร์ เอส ไอ หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงยังลงไม่ต่ำพอนะครับนะอ่ะเนี่ย อาร์ เอส ไอ พวกเนี้ยนะครับ ยังลงไม่ต่ำพอนะครับอาจจะลงช่วงสั้นๆมันอาจจะมีการขึ้นไปทดสอบสอง สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ถึง สองหมื่นสองพันแปดร้อย ซึ่งกราฟล่าสุดมันก็ขึ้นไปที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย สองหมื่นสองพันแปดร้อย เนาะนะครับแล้วนะครับบ่ายสามดิ่งลงมาทดสอบ สองสองสี่สามสี่ อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ไม่ใช่บ่ายสามแล้วนะครับนะเกือบจะห้าทุ่มแล้วนะครับมันยังไม่ดิ่งลงมานะครับสรุปมันลงมาแค่ สองหมื่นสองพันหกร้อย นะครับนะอ่าสรุปมันลงมาแค่ สองหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ นะ จริงๆก็มีเตือนไปแหละถ้าเกิดมันไปไม่ถึงอ่าอ่าถ้ามันเกิดว่ามันวิ่งถึง สองหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับนะจริงๆเตือนอ่ะไม่แน่ใจว่าเตือนที่ไหนในในเพจไม่มีน่าจะใน ทวิตเตอร์ นะ นะครับเตือนไปนะครับว่าถ้าเกิดมันไปถึงแปดร้อยจริงมันอาจจะย่อมาแค่ สองหมื่นสองพันหกร้อย แต่สี่ร้อยเนี่ยมันเป็นแบบอ่าอย่างคลิปล่าสุดผมก็พูดว่ามันเป็น rare item เนาะนะครับแต่มันมันมันไม่แน่นะครับนะเราอย่าไปไว้ใจแล้วปล่อย เอส แอล นะครับเพราะว่าผมวิเคราะห์อย่างเดียวนะครับส่วนการป้องกันความเสี่ยงนะครับผมบอกเลยว่าทุกเป้ามันมีความเสี่ยงนะครับก็ต้องมีการ stop loss ไว้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้รับในจุดต่ำแล้วนะครับเราอยู่กลางทางแล้วนะครับ ทีนี้นะครับถ้าใครได้เป้านี้มานะครับอย่างที่ผมบอกเนาะนะครับนะเราเล่นหน้างานนะครับเราไม่สนว่ามันจะลงไปไหนนะครับจุดที่มันน่ารับก็รับไว้นะครับ อย่างน้อยก็แค่ เอส แอล นะครับถ้าเกิดมันผิดทาง ทีนี้นะเป้าสำคัญเลย rare item สองหมื่นสองพันสี่ร้อย เนี่ย ใครได้เป้านี้ก็ เอส แอล ไว้นะครับนะตอนนี้หลุดอ่าลุ้นหลุดขึ้นนะครับลุ้นหลุดขึ้นจุดหลุดจริงๆอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับนะแล้วทีนี้นะครับถ้าดูจากพวก อาร์ เอส ไอ อะไรต่างๆนะครับเนี่ยในสี่ชั่วโมงน่าจะกลับวันนี้ถึงพรุ่งนี้แหละนะห้าทุ่มห้าทุ่มวันนี้ไม่รู้จะตัดกันหรือเปล่าหรือมันจะย่อมาที่เดิมที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ตามที่คาดการณ์ล่าสุดในเพจนะครับก็ยังมีโอกาสได้นะซึ่งเส้นสีแดงนะครับลอยตัวอยู่ที่ หกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาร์ เอส อาร์ เอส ไอ เนาะ เนี่ยส่วนหนึ่งชั่วโมงมันยังย่อได้อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงก็น่าจะเป็นเส้นเดิมนะครับนะก็ไม่แน่นะเพราะฉะนั้นใครมาเข้าแถวหกร้อยก็อ่าพิจารณาดูนะครับลองลองลองอ่าเฝ้าดูนะครับถ้าเกิดมันคัด เอส แอล เราก็ไปตามในเป้านี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสลงมา test ได้นะถ้าไม่มีถ้าไม่มีโอกาสมา test ไม่แน่นะครับจุดหลุดแรกนะครับ สองหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับหลุดไปที่ สองหมื่นสองพัน เอ่อ สองหมื่นสามพันสองร้อย จุดนี้นะครับน่าจะเป็นหลุดอ่าเส้นเทนนะครับนะอาจจะเป็นการหลุดเส้นเทนตรงนี้นะครับ จุดนี้เลยนะครับไปไหนนะครับทีนี้ถ้าหลุดเส้นเทน สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับเป้าหมายต่อไปนะครับคาดการไว้ที่เป้าสำคัญนะครับ อ่ะ ไว้โซนใหญ่ๆเลยนะครับก็ อ่ามันจะเป็น Fibo ใหญ่นะครับสองสี่เจ็ดห้าห้าเดี๋ยวผมจะไปอีกกราฟหนึ่งนะครับซึ่งนะครับเป้าเนี้ยนะครับอ่าเหตุผลนะครับที่หามาว่านะครับอนาคตมันใกล้ๆนี้นะครับอาจจะมีสิทธิ์ได้ไปถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับเดี๋ยวก็จะไปกาวให้นะครับอ่าเอาเอาแบบสั้นๆตรงนี้ก่อนยังไม่กาวไปตรงนั้นนะครับนั่นก็คือนะครับกลับไปจุดเดิมนะครับไปทดสอบจุดสูงสุดก่อนนะครับ ที่ สองหมื่นสอง พัน อ่า สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ถึง สองหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับ ถ้าผ่านได้นี่คราวนี้ต้องมา test จุดหลุดตรงนี้เลย สองสี่เจ็ดห้าห้า เดี๋ยวจำราคานี้ไว้นะครับ ส่วนตอนนี้นะครับอยู่ที่จุดรับของอยู่นะครับอ่าอยู่ในโซนรับของนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดก็ยังรับไปต่อนะครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตัว อ่าทรงกราฟไม่ค่อยดีนะ น่าจะลงไปเล่นนู่นสองหมื่นต้นๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นจุดนี้สำคัญนะครับต้อง เอส แอล เนาะนะครับตราบใดมันยังไม่หลุดผมไม่พูดถึงหรอกนะครับเนาะอ่ามันเป็นการ test นะครับ ถ้าเท่าที่ดูนะครับอ่ามันมันมันหลุด Fibo เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ลงมา test ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเป้านี้เราคุยกันไว้เป็นอาทิตย์แล้วแหละนะครับยังไงมันก็มามาจริง ๆ นะครับเนาะ มันเป็น rare item นะมันมีโอกาสมาจริงๆนะครับ ทีนี้ผมให้เปอร์เซ็นต์มันน้อยไป ทีนี้นะครับ เป้าสั้นนะครับอ่ากราฟกราฟของอ่าจุดนี้นะครับ กราฟตัวนี้นะครับ ก็คืออยู่ในจุดโซนรับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวางแผนโซนรับให้ดีๆนะครับอ่าใครอาจจะไม่อยากไปจี้ราคาข้างล่างนะครับ รอชิวๆที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อย ก็อ่าสามารถรับได้ถ้ามันหลุดขึ้นไปนะครับ แต่นะครับถ้ามันไม่หลุดกลับมาที่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ก็ลองวัดวัดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดก็ เอส แอล ต่ำกว่านี้สักประมาณ สองหมื่นสองพันสองร้อย อะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะอันนี้เป็นมุมมองความคิดนะครับที่เอ่อเอาแนวต้านมาแนะนำแล้วกันนะครับแนวต้านแนวรับเนาะทีนี้ไปกราฟใหญ่เลยนะครับสำหรับ BTC นะครับ กราฟใหญ่ week แล้วกันเนาะนะครับ กราฟใหญ่ week นะครับ หลังจากมันหลุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ลงมานะในอดีต หลุดเส้นนี้ลงมาลงไหลลงมาอย่างสายน้ำเลยนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Fibo นะครับ หลุดลงมานะครับไป test ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับสรุปว่า test ผ่านแล้วก็ไม่หลุดเข้าไปนะครับ ไม่หลุดขึ้นไปถึง สามหมื่นเจ็ดพัน อีกรอบหนึ่งก็คือลุยลงมาอีก พอหลุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวใหญ่เลยนะครับนะสองเจ็ดสี่ห้าห้า นี่คือ Fibo ใหญ่นะครับ หลุดตรงนี้อีกนะครับ ก็จะไปที่ หนึ่งสองสามเจ็ดเจ็ด แต่ทีนี้ไปไม่ถึงนะครับ เนาะไปไม่ถึงด้วยภาพรวมใหญ่ๆนะครับ คือมันลงมาแบบ ประมาณ อันนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ประมาณเกือบ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือถือว่าลงมาหนักมากนะครับ แต่พอลองลองมาวัด Fibo ในฐานเล็กดูนะครับ ระหว่าง สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ กับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย เนี่ย เราเราดูแล้วนะครับ มันมันหลุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เล็กนี่ก่อน ถ้าเราถ้าเราวางเทรนเส้นเทรนที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่าแท่งแดงหลุดตรงนี้เสร็จลากลงมาเลย ลากลงมา test ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าลากลงมา test ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็ยังอยู่ในจุดนี้เลยนะครับเนาะ Fibo ตัวนี้ออกแบบมานะครับก็เอาเอาไว้เล่นนะครับใน future มันจะได้แม่นยำเนาะนะครับทีนี้ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันเป็นเส้น test ไปละนะครับมันเป็นเส้น test ไปละ ทีนี้มันกำลังมาจ่ออยู่ปากขุมเลยนะครับก็คือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เส้นเทรนนี้เป็นเส้น trend Fibo ใหญ่นะครับเราก็เห็นแล้วว่าหลุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างน้อยมันก็ลงไปต่ำกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในในทุกๆจุดในทุกๆ Fibo ที่ผมอ่า เล่นมาเนาะเราก็จะเห็นเลยนะครับทีนี้นะครับถ้าหลุด เจ็ดสิบห้า เนี่ยเป้าหมายชัดเจนเลยมันจะไปที่ หกสิบสองจุดห้า นะครับอันนี้มันอยู่ที่เวลาด้วยนะมันไม่ใช่ว่าหลุดปุ๊บมันพุ่งไป ยี่สิบสามสิบ เมตรนะครับก็คือมันมันมีโอกาสนะครับนะในเส้นทางของมันนะครับซึ่งมันเป็นกราฟ week เนาะเราต้องเข้าใจในเรื่องของเวลาด้วยนะครับภาพรวมมีใหญ่นะครับทีนี้นะครับพอมาถึงจุดนี้เสร็จนะครับอ่าสามหมื่น สามหมื่นเจ็ด นะครับมันจะต้องทุบลงมาที่ สามหมื่นเก้าร้อย แน่นอนนะครับซึ่งมันเป็นจุด test ของ Fibo ที่อ่า อ่าวัดมาจาก Fibo ตัวใหญ่นี้อีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นเส้น test เส้นที่สองนะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับที่ สามหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าจะหลุดไปมากกว่านั้นผมว่ามันน่าจะยังไม่มีโอกาสนะครับซึ่งถ้ามันไปถึงจุดนั้นมันก็จะเหมือนกับอ่าในอดีตที่ผ่านมาเนาะ นะครับทีนี้อ่าเส้น แปดสิบเจ็ด หมื่นห้าพัน นี่ test เนาะ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย นี่ test จบนะครับส่วนเส้นอ่าตรงนี้นะครับก็เป็น แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของในโซน Fibo ใหญ่เหมือนกันนะครับที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน อ่า สองหมื่นหนึ่งร้อย นะครับเส้นนี้ก็ test เหมือนกันนะครับตรงนี้ test บ่อยมากเลยนะครับที่ที่ราคา สองหมื่น นะครับต้นๆเลย นะครับทีนี้ผ่านมาแล้วนะครับก็อยู่ที่เวลาแล้วกันนะครับ อ่าถ้าให้คาดการเวลานะผมว่าน่าประมาณเมษานู่น เมษาพฤษภานู่นน่าจะไปลงแถวแถวเดือนมิถุนาอันนี้เดานะครับนะซึ่งอ่าครั้งก่อนเคยเดาไว้รากมะม่วงนานแล้วนะว่าจะลงกรกฎามันชิงลงก่อนเลยนะนะถ้าใครได้ติดตามผมมาเป็นปีๆจะรู้เลยว่าผมอะไปไปรอ short คือโลภไงขอเล่นให้สุดก่อนเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาเนี่ยบางครั้งนะครับเวลามันก็ไม่ชัดเจนมันชิงลงก่อนนะครับนะผมเคยทำกราฟไว้นานแล้วนะครับนะ อ่า ทีนี้ รอบนี้เดาไว้อีกทีแล้วกันนะว่าน่าจะลงก่อนน่าจะลงประมาณปีแล้วปีที่แล้วนะครับที่อ่าลงคาดการไว้ลงเดือนแปดแต่มันลงเดือนหกนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับนะก็ลงประมาณ เจ็ดพัน จุดนะครับไม่ต้องตื่นเต้นอะไรหรอกนะครับ คือผมมองว่ายังลงไม่เยอะนะเดี๋ยวรอดูหน้างานแล้วกันนะครับสำหรับ BTC นะครับ ทีนี้มาดู volume บ้างนะครับ มาดู volume บ้างนะครับอ่าโซนโซนกาว BTC เราจบแล้วเนาะเราพูดไปละนะครับมาดู volume บ้างนะครับ volume ตอนนี้นะครับอ่าดูเป็น day แล้วกัน นะครับเอาตัวเล็กก่อนในฐาน สองหมื่นห้าพัน นะครับ volume ตัวเล็กเนี่ยนะครับอ่าวิธีดูนะครับเดี๋ยวขอลบตัวใหญ่ก่อนบ้างนะครับ อ่าวิธีดูนะครับแถบสีม่วงกับสีเขียวเป็นแรงซื้อนะแถบสีเหลืองกับแดงเป็นแรงขายนะครับ เท่าที่ดูนะครับอ่าราคานะครับตอนนี้แรงขายนะครับที่อ่ามันยังสู้กับ long อยู่มันอยู่ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อย นะครับถึง สี่ร้อย นะครับอยู่ประมาณแสนห้ากว่าเหรียญนะครับ นะแต่มี long เพิ่มเติมอ่ามี long ดันไว้อยู่ที่อ่าแถวแถว สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ลงมานะครับประมาณแสนหกนะครับเมื่อเช้าตรงนี้นะครับมีประมาณเกือบ สองแสน นะครับใครที่ติดตามเพจเนาะ นะครับใครที่ติดตามเพจนะจะเห็นเลยว่ารุ่มตรงนี้เกือบ สองแสน นะครับนะแต่สรุปแนวรับตรงนี้ไม่ไม่หายไปเลยนะยังเพิ่มเข้ามาด้วยซ้ำนะครับส่วนแนวต้านหายไปประมาณ ห้าหมื่น ละนะครับถ้าจุดนี้แตกนะครับก็กลับไปทดสอบที่ สองหมื่นสามพัน เพื่ออ่าหลุดโซนโซนฐาน สองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าหลุด สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับเท่าที่เราวิเคราะห์กราฟตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยกราฟอินอ่า index หน้านี้นะครับ สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับถ้าหลุด เจ็ดสิบห้า ไปที่ไหนเอ่ยไปที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับเดี๋ยวก็ไปดู volume ฐาน สองหมื่นสี่พัน แล้วกันนะครับ ก็คือเนี่ย สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับเนี่ยมันอยู่กันเป็น สองแสน กว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้สำคัญนะถ้าหลุดได้เนี่ยไปแน่นอนฐาน สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูฐาน สองหมื่นสี่พัน กันเนาะอ่ะส่วนแนวรับนะครับถ้าเกิดมันหลุด สองหมื่น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย สามร้อย เนี่ยถ้ามันหลุดลงมาที่ผมบอกว่ามันอาจจะเล่นในฐาน สองหมื่น ต้นๆนะครับคือก็คือ สองหมื่น เนี่ยเนี่ยเราดูเลยแนวรับนะครับ อ่ะสีเขียวก็ใช่นะครับเนี่ยมันเพียบมากเลยนะมันเยอะมากนะครับประมาณตั้งแต่ สองหมื่น จนถึง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับนะมันไม่ใช่น้อยๆนะครับนะ อ่าทีนี้นะครับฐานนี้ลงมายากแล้วกันนะครับอ่าทีนี้ไปดู volume ที่ว่าถ้าผ่าน สองหมื่นสามพันสองร้อย นะเนี่ยถ้าผ่านโซนเนี้ยนะครับจะไปที่ไหนนะอันนี้ผมก็ต้องไปวัดในฐานใหญ่นะครับ วัดในฐาน สามหมื่นสองพัน นะครับ นะอ่ามาดูอ่ามาดูนี่ฐานนี้เลยนะครับที่ผมบอกว่าเป็นต้านที่สองต้านแรกเป็น สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับต้านที่สองจะเป็น สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะครับ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นี่เป็นโซนอ่าหลุด trend Fibo ใหญ่นะครับซึ่งมันสำคัญที่สุดนะครับมันไม่ต่างจากตรงนี้เลยนะครับที่หลุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไปถึง สองหมื่นสี่พัน เนี่ยนะครับไอตัวนี้ก็หลุด สองหมื่นสี่พัน ขึ้นไปถึง สามหมื่นเจ็ดพัน อันนี้หนักกว่านะครับกว่านะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าอย่าเผลอละกันนะครับอ่า ก็กล่าวให้กันละนะครับทีนี้มาดูนะครับในโซน สองหมื่ สี่เจ็ดห้าห้า นะครับ มันมีอยู่ใน volume อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างนะครับที่ผมทำมาตาม Fibo ผมจะดูวัดฐานดู volume หมดนะครับว่ามันจริงหรือเปล่าว่ามันเป็นแนวต้านสำคัญไหม นะครับทีนี้เราดูแล้วมันมีสองแสนกว่าเหรียญเนี่ยแสดงว่ามันเป็นต้านที่ไม่ธรรมดาเพราะถ้าธรรมดาที่ไหนมันหลุดไปเสร็จเนี่ยเราดูเลยบางไปหมดเลยแนวต้านนะครับบางหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดเนี่ยขึ้น สามหมื่น กว่าสบายนะครับนะ ขึ้น สามหมื่น กว่าสบายเนาะแล้วเดี๋ยวไปดู volume ใหญ่ นะครับใหญ่กว่านี้นะครับเพราะว่าเราจะไป สามหมื่นเจ็ดพัน เนาะเราต้องไปดูในฐาน สี่หมื่นแปดพัน ก่อนเช็คให้ครบๆนะครับ นะ อ่านี่นะครับ ก็ยังมีอยู่โซน สามหมื่น อยู่ประมาณ ห้าแสน กว่าเหรียญอันนี้งานเข้านะครับนะก็อยู่ในฐานที่มันหลุดลงมาหนักๆนั่นแหละถ้าผ่านตรงนี้ได้นะครับนะน่าจะไปถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่า สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่น เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขึ้นถึง สามหมื่น นะสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือต่อให้มันมีต้านประมาณ ห้าแสน นะครับแต่คนที่มันคิดนะครับคนที่มันตามขึ้นรถตามตามแสงสีเขียวอ่ะนะครับนะตามแสงสีเขียวขึ้นไปนะบินขึ้นไปตามแสงสีเขียวนะส่วนใหญ่มันจะเป็นแรงซื้อที่อ่า อ่ามันเหนือความคาดการณ์มันอาจจะทำให้จุดนี้แตกได้ง่ายๆนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่แตกเนี่ยนะชาวแสงสีเขียวก็ต้องระวังไว้นะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นการย่อลงมาที่อ่า เมื่อกี้ นะครับ ที่ สามหมื่น เนาะก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยววาดให้ดูนะครับก่อนจบคลิปนะครับ อาจจะไปอยู่ตรงนี้แล้วแยกย่อลงมาเทสที่เจ็ดสิบห้านะครับ อ่าแล้วกลับขึ้นต่อนะครับก็ทรงกราฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องอ่าคาดการณ์เนาะก็เหมือนเดาไว้ล่วงหน้านะถูกก็เคมไม่ถูกก็ไม่เคมนะครับนะอ่าส่วนใหญ่นะครับเนาะอ่าวันนี้ก็ได้เคมไปเล็กน้อยนะครับก็อ่าพอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้ก็ อ่าสำหรับ BTC ก็มีประมาณนี้นะครับส่วนเหรียญอ่าที่ว่าไว้ในคลิปที่แล้วนะครับก็จะเป็นแก๊ง AI นะครับ แก๊งกลุ่มเหรียญ AI นะครับซึ่ง ตอนนี้ผมวางแผนไว้กับอ่า Discord นะครับห้อง V นะครับก็จะรอไป short นะเพราะว่าบางคนก็ตกรถกันนะครับแต่บางคนก็ยังทันนะครับแต่ผมว่ามันยังทันอยู่นะนะครับแต่ ซี ที ซี เอ็กซ์ นี่ไม่ให้เล่นละนะครับสำหรับ Discord เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆจะดูแนวต้านนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะมันยังไม่จบรอบถ้าจบรอบจริงมันต้องหลุด สองหมื่น อ่า ศูนย์จุดสองสามเจ็ด นะครับจุดหลุดของ ซี ที เอ็กซ์ ซี นะครับก็คือถ้ายังไม่หลุดเนี่ยยังไม่จบรอบเป้าหมายก็คือ ศูนย์จุดห้าสามหนึ่งเจ็ด นะครับสำหรับ ซี ที เอ็กซ์ ซี เนาะนะครับ ซี ที เอ็กซ์ ซี อ่าทีนี้เราวัด volume นิดนึงเนาะตั้งแต่จุดเข้าซื้อนะครับ เนี่ยแรงซื้อยังอยู่เลยนะครับ มันลงตามชาวบ้านเขาเฉยๆหรือเปล่านะครับ แต่อ่ารู้สึกนะครับ volume volume ใหญ่มันหายไปสำหรับ grt นะครับอ่าก็ ซี ที เอ็กซ์ ซี ดูตาม Fibo ดีกว่านะ ก็คือถ้าหลุดนี่ก็คืออ่า เราต้องขายที่เส้นนี้นะครับนะอ่าขายไปก่อนนะ save save ตัวเองไว้ ถ้าหลุดเส้น ศูนย์จุดสองสามเจ็ด นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะ grt นะครับ ฟอร์มฮอตร้อนแรงนะครับ ซึ่งเป็น signature ที่ผมแนะนำนะครับ ก็ผมชอบตัวนี้นะครับอ่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในในแก๊ง AI นะครับนะที่อ่ามันอาจจะมาด้วยกระแสที่แรงนะครับ เพราะว่าตัวนี้หนึ่งเลยนะ ถ้าเราวัด volume ใหญ่นะครับ นี่ volume ใหญ่ที่ผมพูดถึงนะวันก่อนตรงนี้แถบนี้นะครับ มีประมาณ เจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับ แต่ตอนนี้เหลือ สามร้อยสี่สิบสี่ ล้าน ก็คือทุนออกไปครึ่งหนึ่งเลย เกือบครึ่งนะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันอาจจะขายเอากำไรนะครับเนี่ย ตรงนี้ขายเอากำไรนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในจุดเส้นเทรนเส้นเบรกขึ้นไปนะครับอ่ะเพราะว่าปลายทางเนี่ยมันอาจจะไปได้ถึง ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีแนวต้านละนะครับ มันก็จะไปเรื่อยๆของมัน นะ ตามการที่ผมกล่าวไว้ในคลิปก่อนหน้านะ สามารถกลับไปฟังได้สำหรับ grt นะ แต่ตอนนี้เท่าที่ดู volume ยังดูดีนะครับ นั่นก็คือมันตัดขายนั่นเองเนาะ ขายไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะในในตัวเนี้ยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ ถือว่าคนที่ตกรถยังได้เข้านะครับอ่าเส้นเส้นอ่าสีดำสามเส้นเนี่ยนะครับ เป็นจุดเข้าซื้อสำหรับ spot นะ ที่ผมทำไว้ในห้องวีนะครับ ก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับสำหรับ grt นะครับนะที่อ่าอย่างน้อยมันมันจะได้เปรียบนะครับ แต่ผมไม่แนะนำว่า future ไปอ่าเอาว้าวแบบแนวนะครับ เพราะว่าผมผมมองว่า spot มันเหมาะสมกว่านะครับ สำหรับ grt เนาะนะครับ แต่ทีนี้พอเรามองดูภาพรวมนะแก๊งเนี่ยนะครับ มันมาด้วยกระแสจริงๆนะคือคือให้นึกถึงในอดีตก็อ่าคล้ายๆกับอ่ากลุ่มเหรียญเมตาเนาะก็พวกแซนมานากาล่าเนาะมันจะมีเหรียญหนึ่งแรงๆก็คือเหรียญกาล่าใช่ไหมนะครับ ก็ตอนนั้นมันก็มาตอนที่ BTC วิ่งขึ้นกลับตัวขึ้นตั้งแต่ สี่หมื่น ไป หกหมื่นเก้าพัน นะนะกาล่าก็พุ่งหูหลับตับไหมเลยนะครับ หลังจากจบรอบกาล่าลงหนักกว่าเพื่อนนะครับอ่าเราไปรอช็อตใหญ่กันนะลากมะม่วงนะครับเนาะอ่าแก๊งเนี้ยจำไว้นะครับนะปล่อยมันขึ้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย short ใหญ่ นะครับตอนนี้ไป short มันไม่ไม่ได้ยังไม่ได้นะกลิ่นมันยังไม่มานะครับ ส่วน เอ จี อะไรเนี่ย agix เนาะนะครับไม่รู้ว่าเหรียญอะไรนะ ก็ มีเพื่อนๆขอมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับลงมาทดสอบที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ ก็ถือว่าจบรอบมาก่อนนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันไม่ถึงกับขั้นว่าจบรอบนะ มันน่าจะมีการขายเทเอากำไรก่อนนะครับ น่าจะทรงเดียวกับ grt นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายสำคัญนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุด ศูนย์จุดสี่ นะครับ แถวนี้อาอาจจะพิจารณา ซื้อได้นะครับ ถือว่าเป็นราคาได้เปรียบเนาะ เพราะว่าเป้าหมายสำคัญนะครับ ก็อาจจะกลับไป test ที่ ศูนย์จุดหกสาม อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหลุดไปนี่ก็ยังไม่มีแนวต้านให้ดูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย agix เนี่ยนะครับ เอาไว้เป็นแผนสองของ grt แล้วกันนะ หลักๆเป็น grt ดีกว่า ตัวนี้มันดูแล้วอันตรายไงไม่รู้นะครับนะ ก็คือมัน อ่า มันมันมันสามารถออกหัวก้อยได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า short ลงมาตรงนี้ถ้าไม่ลงก็ปิดนะครับ เอากำไร แต่ถ้าลองตรงนี้นะครับ ขึ้นไปไม่ทะลุอ่า ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหกสามแปด ก็ต้องปิดนะครับ เพราะว่าเราไม่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ไม่แน่นอนจริงๆ เพราะกราฟมันเล็กนะครับ กราฟมันมันยังไม่เปิดเยอะนะ มันน่าจะเป็นเหรียญใหม่ด้วย ผมไม่ค่อยอ่านิยมเหรียญใหม่เท่าไหร่นะครับ ไปดูโอเชียนบ้างนะครับ โอเชียนนี่อ่าอย่างที่ผมบอกไปเนาะในคลิปล่าสุดนะครับ สามารถย้อนกลับไปฟังได้ นะ ใครที่ถือโอเชียนอยู่นะครับ คือถือลุ้นไปที่โซน ศูนย์จุดห้าเจ็ดเจ็ดสี่ ก่อนนะครับ ก็คือถ้าขึ้นไป test ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ถ้าเราดูแล้วท่าท่าทีไม่ค่อยดีนะครับ เราปล่อยตรงนั้นแหละนะครับ ผมไม่ได้วัด volume ไว้ด้วยดิ เดี๋ยวลองวัด volume ก่อนนะครับ ในฐานใหญ่แล้วกัน นี่ห้าล้านก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ไม่มีใครไปสะกิดอะไรมาเลยนะ แล้วแรงขายก็ไม่ได้เพิ่มมา แต่แรงซื้อมันลดลงไปนิดนึงนะครับ สำหรับอ่าโอเชียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าไม่ผ่าน ศูนย์จุดหก เนี่ย ก็อ่าสักพักหนึ่งก็มาปล่อยที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ก็ได้ นะครับ ในอนาคตเนาะ แต่ถ้ามันผ่านได้เนี่ยนะครับ มองไว้นะครับ แถวข้างบนเนี่ยมันแนวต้านมันน่าจะอยู่แถว ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับ แต่ถ้าลุ้นผ่านตรงนี้ได้มันน่าจะลากยาวไปโน่นนะเป็นดอนนะนะครับ นะ อ่าอย่างต่ำก็เป็นดอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เหรียญเนี่ยนะมีให้สังเกตแค่จุดเดียวนะ ก็คือโซน ศูนย์จุดหก ก่อน ถ้าผ่านได้ค่อยว่ากันนะครับในทรงเดียวกับกาล่าเลยนะครับเนี่ย ทรงเดียวกับกาล่าเลยนะเดี๋ยวไม่ผ่านลงมาอ่าเล่นแถวเนี้ยนะครับ เล่นในโซนเนี้ย เพราะฉะนั้นจะเสียเวลานะ ถ้าไปถือนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาแผนออกให้ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็คลิปนี้ก็มีมีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ